ค่ะอ่ะทุกคนข้างทางลองตัว L ด้วยนะคะอ่า
ครับผม ครับ
L ไปด้วยกันนะคะ
เรียกรอยยิ้มนะ ชุดที่ตามมาก็โสดทั้งหมดนะครับผมลืมประกาศไปนะฮะ
ค่ะ จริงเหรอคะ
เดี๋ยวจะน้อยใจนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะนี่คือ
ลมเก่านี้จัดเต็มอยู่แล้วเพราะว่าเรามี สถาบันการศึกษาสถานศึกษาในระดับมัธยมประจำอำเภอนะครับที่ไปคว้ารางวัลในประเภทนักร้องหางเครื่องชุดการแสดงไม่ต้องประกาศให้ยาวทุกคนรับทราบกันดีนะฮะลมเก่าพิทยาคม
ค่ะ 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 ค่ะสำหรับ รถบุพชาตินะคะของอำเภอหล่มเก่านะคะคือพระประทีปส่องนำใจไทยทั่วล่าหมู่เฮาไทยหล่มน้อมสักกามหาจักรีวงศ์ค่ะ สำหรับรถบุพชาติของอำเภอหล่มเก่านะคะได้รับการออกแบบและตกแต่งภายใต้แนวคิดพระประทีปส่องนำใจไทยทั่วล่าหมู่เฮาไทยหล่มน้อมสักกามหาจักรีวงศ์นะคะเพื่อถ่ายทอดความจงรักภักดีอย่างลึกซึ้งของพระสกนิกรชาวอำเภอหล่มเก่าที่พร้อมใจกันน้อมถวายความเคารพเทิดทูนต่อสถาบันพระมหากษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์อันเป็นศูนย์รวมดวงใจของชาติและเป็นดั่งแสงประทีปแห่งปัญญา ค่ะตอนนี้
ขบวนรถบุพชาติอำเภอหล่มเก่าในงานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มาในแนวคิดพระประทีปส่องนำใจไทยทั่วล่าหมู่เฮาไทยหลงน้องสักการมหาจักรีวงศ์อำนวยการแสดงโดยนายกองตรีคำพงไหวแพงชาญชัยภัครภากุลนายอำเภอหล่มเก่านางบุษราพรคำแก้วท่านผู้อำนวยการโรงเรียนหล่มเก่าพิทยาคมและหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วน รถขบวนการแสดงของอำเภอหล่มเก่าได้รับการออกแบบและตกแต่งภายใต้แนวคิดพระประทีปส่องนำใจไทยทั่วล่าหมู่เฮาไทยหล่มน้องสักการมหาจักรีวงศ์ซึ่งมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ร่วมรับชมการแสดงคือศิลป์ถิ่นลุ่มน้ำป่าสัก เอ่ยแปลงมามนต์วิเศษให้องค์เจ้าเงาจอมฟ้าถิ่นไทยถิ่นไทยละนา
บัดนี้ ติดเวทสันดังบัลลังก์ทองของไทยราชธานีตั้งใดดำรงไว้สืบต่อมา สองพันสามยี่สิบห้ามาจนฮอดปัจจุบันองค์ราชันทรงยศบ่มีตกดิน รัตนโกสินทร์แก้วจักรีวงศ์ได้ทรงนั่งทุ่มพระทัยต่อตั้งจนเมืองบ้านได้ทรงมา ราษฎรสนอนนาเข้าเต็มหน้าป่าเต็มเตาปรารถนาเย็นเย้าอยู่เสถียรสถิตแวนกลางเมืองพระนคร เอาพระธรรมโปกก่อนของชาวไทยอยู่ในหุ่มอยู่เย็นได้ผู้สุคนย้อนพระบารมีท่านประทานพร ทั่วถิ่นไทย
เอาเด้อเทพดาไทยสถิตแท่นแดนสวรรค์ ยินยังเสียงเสแคนขี้คอยคอยลอยเลี้ยวเลียงไหลลงดวงเขต
หมู่เฮาไทยลมน้อมจิตถวายผัก